สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักเหล่าทหารอุตุนะครับ ดังคำขวัญที่ว่านะครับ เหล่าทหารอุตุรวดเร็วถูกต้องทันเวลานะ เหล่าทหารอุตุเปิดสอนในโรงเรียนจ่าอากาศ เป็นเหล่าทหารเหล่าหนึ่ง ในจำนวนหลายๆเหล่าของนักเรียนจ่าอากาศนะครับ ซึ่งตัวกับผมเองครับก็เป็นนักเรียนจ่าอากาศ รุ่น 2540 นะครับเหล่าทหารอุตุรุ่นที่ 19 ตอนที่ผมเลือกเหล่าทหารอุตุ ก็อาจจะเป็นเพราะโชคชะตานะครับ หรือฟ้าลิขิตก็มิทราบได้ เพราะตัวผมเองก็ไม่เคยรู้เรื่องเหล่าทหารอุตุนี้มาก่อนเลยนะ แต่เมื่อได้เข้ามาเรียนนะครับ ครูบาอาจารย์ทุกท่าน ก็ได้ถ่ายทอดวิชาการความรู้ต่างๆให้ครับ จนมาบัดนี้กับผมได้ขึ้นทำการแสดงเอง เพื่อถ่ายทอดวิชาการต่างๆ ให้แก่น้องๆนักเรียนจ่าอากาศรุ่นใหม่ต่อไปนะครับ เรื่องเล่าภาพเก่าจากความหลังนะครับ ตั้งแต่สมัยผมเป็นนักเรียนจ่าอากาศปี 2540 นะครับ ผ่านมาแล้วนะครับ 28 ปีนะครับ ภาพเก่าๆความหลังเป็นเรื่องเล่าที่ผ่านการเวลานะผ่านการบ่มเพาะนะครับ ผ่านประสบการณ์ ผ่านเรื่องราวมากมายนะครับ เราก็อดทนสู้ฝึกฝนกันต่อนะครับ จากวันหนึ่งเป็น2วันเป็น3วันเป็นเดือน เป็นปีแล้วก็เป็นหลายปีนะครับ ซึ่งก็ผ่านการฝึกฝนในระบบต่างๆนะครับ ของนักเรียนจ่าอากาศ จบมาเป็นจ่าอากาศตรีนะครับ ก็เจริญในหน้าที่การงานตามลำดับนะครับ โดยยังอยู่ในสายวิทยาการเหล่าทหารอุตุนะครับ ณ ปัจจุบันได้ดำรงตำแหน่งเป็นครูแผนกวิชาอุตุนะครับ ภาพเก่าความหลังเป็นสิ่งยืนยันนะครับ ว่ามีการพัฒนาตนเองเจริญเติบโตมาตามลำดับนะครับ เมื่อก่อนผมเป็นนักเรียนนะครับ ก็มีครูบาอาจารย์ทุกท่าน คอยสนับสนุนส่งเสริมถ่ายทอดวิชาการต่างๆ ทั้งความรู้ครับประสบการณ์ต่างๆ ให้เอาตัวรอดปลอดภัยพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา นับจนมาถึงปัจจุบันนะครับ ผมก็กลายมาเป็นครู แล้วก็มีลูกศิษย์หลายรุ่นต่อไป ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวเองนะครับ ผมเรืออากาศเอก Monthian ทาสีครับ ครูแผนกวิชาอุตุกองการศึกษาโรงเรียนจ่าอากาศครับ ต่อไปจะได้รู้จักน้องๆนะครับ ว่าเป็นใครมาจากไหนครับ
กระผมนักเรียนจ่าอากาศฐานทัศน์ดีหมั่น เหล่าทหารอุตุ ชั้นปีที่ 1 สังกัด 101 กองพันที่ 2 จบจากโรงเรียนวัดหนองแวงวิทยา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น เหตุผลที่เลือกเหล่าทหารอุตุ กระผมนั้นมีความชื่นชอบในด้านสภาพอากาศ อยากเรียนรู้เกี่ยวกับสภาพอากาศ และอยากเป็นนักพยากรณ์อากาศครับผม
กับผมนักเรียนจ่าอากาศเรดา นาคสวัสดิ์ เหล่าทหารอุตุชั้นปีที่ 1 สังกัดกองร้อยที่ 1 กองพันที่ 2 จบจากโรงเรียนพระแม่สกุลสงเคราะห์ จังหวัดนนทบุรี เหตุผลที่เลือกเหล่าทหารอุตุเพราะเหล่านี้มีความน่าสนใจและผมชอบในการปฏิบัติหน้าที่ของเหล่านี้ครับ ขอบคุณครับ
กับผมนักเรียนจ่าอากาศธนกิจเลไลเหล่าทหารอุตุชั้นปีที่ 1 สังกัดกองร้อยที่ 1 กองพันที่ 2 จบจากโรงเรียนสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชสีมา เหตุผลที่เลือกเหล่าทหารอุตุเพราะว่ากระผมสนใจในด้านอุตุนิยมวิทยา และการปฏิบัติงานของสายเหล่าของสายงานทางด้านอุตุนิยมวิทยา และการเจริญเติบโตของเหล่าครับ
กระผมนักเรียนจ่าอากาศสุภกร ส่องแสง เหล่าทหารอุตุ ชั้นปีที่ 1 สังกัด 102 กองพันที่ 2 จบจากโรงเรียนสาธิตเกษตรกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม เหตุผลที่เลือกเหล่าทหารอุตุ เพราะว่าเป็นสายงานที่น่าสนใจ เป็นงานที่ผมไม่เคยรู้จักมาก่อน และอยากจะทำงานในสายนี้ครับ
กับผมนักเรียนจ่าอากาศอภิวิทย์อยู่ดี เหล่าทหารอุตุชั้นปีที่ 1 สังกัดกองร้อยที่ 2 กองพันที่ 1 จบจากโรงเรียนปิยมิตรวิทยา จังหวัดพะเยา เหตุผลที่เลือกเหล่าทหารอุตุเพราะว่าอยากลองสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองครับ
กับผมนักเรียนจ่าอากาศณัฐพัฒน์ชงเปีย เหล่าทหารอุตุชั้นปีที่ 1 สังกัดกองร้อยที่ 1 กองพันที่ 2 จบจากโรงเรียนสายธรรมจันทร์จังหวัดราชบุรี เหตุผลที่เลือกเหล่าทหารอุตุ เพราะมีความแปลกใหม่น่าสนใจท้าทายตัวเองดีครับ
กระผมนักเรียนจ่าอากาศฐานเอกจันเที่ยง เหล่าทหารอุตุชั้นปีที่ 1 สังกัดกองร้อยที่ 2 กองพันที่ 1 จบจากโรงเรียนอุดรพิทยานุกูล จังหวัดอุดรธานี เหตุผลที่เลือกเหล่าทหารอุตุเพราะว่าอยากลองท้าทายในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำมาก่อน เหล่าอุตุเป็นสิ่งที่น่าสนใจและแปลกใหม่ครับ
กระผมนักเรียนจ่าอากาศปรมินทร์ ชิโนรัตน์เหล่าทหารอุตุชั้นปีที่ 1 สังกัดกองร้อยที่ 2 กองพันที่ 1 จบจากโรงเรียนกนสูตรศึกษาลัย จังหวัดสุพรรณบุรี เหตุผลที่กระผมเลือกเหล่าอุตุ เพราะชื่นชอบเกี่ยวกับสภาพอากาศครับ
กระผมนักเรียนจ่าอากาศอานนท์พลายชีวะ เหล่าทหารอุตุ ชั้นปีที่ 1 สังกัดกองร้อยที่ 2 กองพันที่ 2 จบจากโรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร จังหวัดฉะเชิงเทรา เหตุผลที่เลือกทหารเหล่าอุตุ เพราะอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ครับ
กับผมนักเรียนจ่าอากาศธนวิทย์ คงรอด เหล่าทหารอุตุ ชั้นปีที่ 1 สังกัดกองร้อยที่ 2 กองพันที่ 1 จบจากโรงเรียนสารวิทยา จังหวัดกรุงเทพมหานครครับ เหตุผลที่ชอบเหล่าทหารอุตุครับ เป็นเหล่าทหารที่มีความท้าทายครับ เป็นเหล่าที่มีความแปลกใหม่ สายงานมีความน่าสนใจครับ
กับผมนักเรียนจ่าอากาศภูสมิงเชยโต เหล่าทหารอุตุชั้นปีที่ 1 สังกัดกองร้อยที่ 2 กองพันที่ 1 จบจากโรงเรียนสัมปตองวิทยาคม จังหวัดเชียงใหม่ เหตุผลที่เลือกเหล่าทหารอุตุ เพราะว่าอุตุรวดเร็ว ถูกต้องทันเวลาครับ
อย่างที่น้องๆได้บอกกันนะครับ การเลือกเหล่าทหารอุตุของแต่ละคนด้วยเหตุผลนะครับ ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ แต่การที่เราได้มาอยู่รวมกันนะครับ เป็นเหล่าทหารอุตุ อาจจะเป็นเพราะโชคชะตาฟ้าลิขิต หรือตัวเราเองกำหนดก็ตามนะครับ เราก็จะได้ช่วยกันนะครับ เพื่อพัฒนาเหล่าทหารอุตุกันต่อไปนะครับ สิ่งที่ผมทำคลิปมาหลายวันต่อเนื่องนะครับ ก็เนื่องจากจะประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนได้รู้จักนะครับ เหล่าทหารอุตุนะครับ ซึ่งเป็นเหล่าหนึ่งของนักเรียนจ่าอากาศ ในโรงเรียนจ่าอากาศนะครับ ซึ่งเราเรียนรู้นะครับ วิทยาการต่างๆ ทางด้านอุตุนิยมวิทยานะครับ ตั้งแต่ยุคเวทมนต์จนถึงยุคซูเปอร์คอมพิวเตอร์ในปัจจุบันนะครับ เพื่อใช้ในการพยากรณ์อากาศในด้านต่างๆนะครับ ทั้งสภาพอากาศเพื่อการบินนะครับ เพื่อการเตือนภัยต่างๆ เพื่อให้ทุกคนได้ปลอดภัยนะครับ เราสั่งสมประสบการณ์นะครับ เรียนรู้กันทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ผมก็ฝากเหล่าทหารอุตุครับไว้ให้ทุกคนได้พิจารณานะครับ เพื่อผู้ปกครองหรือนักเรียนนะครับ จะได้รู้จักเหล่าทหารอุตุเพิ่มมากขึ้นครับ หากมีคนถามว่านักเรียนจ่าอากาศทหารเหล่าอุตุเขาเรียนอะไรนะครับ เขาก็จะเรียนกระบวนการนะครับ เกี่ยวกับการด้านอุตุนิยมวิทยานะครับ ประกอบด้วยอุตุนิยมวิทยานะครับ แล้วก็ภูมิอากาศนะครับ อุณหพลศาสตร์นะครับ เรียนรหัสอุตุนิยมวิทยา เครื่องมือตรวจอากาศนะครับ และก็หลักการให้การบริการข่าวอากาศ การตรวจอากาศเพื่อการบินนะครับ การเขียนแผนที่ต่างๆ และการเรียนรู้จากแผนที่ต่างๆ ที่ใช้ในกระบวนการทางอุตุนิยมวิทยาและข่าวอากาศนะครับ และภูมิสารสนเทศนะครับ รวมถึงสภาพอากาศในอวกาศนะครับ ที่มีผลต่อต่างๆนะครับ แล้วก็เรียนเรื่องดาวเทียมนะครับ ภัยธรรมชาติต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่มีผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน หรือนะครับหรือการบินต่างๆนะครับ รวมถึงระบบรับส่งข่าวอากาศนะครับ การสื่อสารระบบข่าวอากาศต่างๆนะครับ โดยเราจะเรียนทั้ง Air Force Manual นะครับ WMO และก็ ICAO นะครับ ระบบต่างๆนะเมื่อจบไปแล้วนะครับ นักเรียนจ่าอากาศเหล่าทหารอุตุนะครับ หลักสูตร 2 ปีนะครับ เรียน 2 ปีนะครับ ก็เรียนวิชาการต่างๆ ที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับ เราก็จะมีการฝึกงานนะครับ ที่สายวิทยาการอุตุนิยมวิทยา ที่กองข่าวอากาศกรมควบคุมการปฏิบัติทางอากาศนะครับ เมื่อจบแล้วนะครับ ก็จะบรรจุเป็นเจ้าหน้าที่ข่าวอากาศนะครับ ตามสายวิทยาการต่างๆ หรือตามกองบินต่างๆนะครับ ที่บรรจุเจ้าหน้าที่ข่าวอากาศมาอยู่นะครับ รวมถึงนะครับ <coughs> สามารถเรียนต่อ ในมหาลัยต่างๆ ได้นะครับ ในคุณวุฒิของโรงเรียนจ่าอากาศ ประกาศนียบัตรวิชาชีพของโรงเรียนจ่าอากาศนะครับ เพื่อไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นไปนะครับ ขอเน้นย้ำอีกครั้งนะครับ การตามคลิปของผมนะครับ ทำเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนนะครับ ได้รู้จัก เหล่าทหารอุตุนะครับ ซึ่งเป็นเหล่าหนึ่ง ของ นักเรียนจ่าอากาศนะครับ ที่เปิดสอนในโรงเรียนจ่าอากาศนะครับ เพื่อให้ ผู้ปกครองนะครับหรือนักเรียนนะครับ ได้รู้จักเหล่าทหารอุตุนะครับ และก็ให้ผู้ปกครองได้รู้ได้ดูนะครับ ลูกหลานของท่านนะครับ เมื่อมาเรียนนะครับเป็นนักเรียนจ่าอากาศเหล่าทหารอุตุแล้วนะครับ เขามีบรรยากาศการเรียนอย่างไรนะครับ ทุกคนมาต่างคนต่างถิ่นต่างที่นะครับ มาคนละที่คนละทางนะครับ มาอยู่รวมกันนะครับ เราก็จะหลอมรวมกันนะครับ ให้เป็นเหล่าทหารอุตุ เพื่อนะครับ เป็นเพชรเม็ดงามที่เราจะ เจียระไนนะครับ เพื่อให้น้องๆนะครับ ได้พัฒนาตัวเองนะครับ ได้รับราชการเป็นข้าราชการ เหล่าทหารอุตุของกองทัพอากาศนะครับ รับใช้ประเทศชาติต่อไปนะครับ วันแรกๆมันอาจจะมีปัญหาบ้างนะครับ น้องๆอาจจะยังไม่ <coughs> ค่อยคล่องนะครับ ยังตะกุกตะกักนะครับ ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ผมก็เลยต้องทำคลิปไว้ให้ดูนะครับ ดูพัฒนาการน้องๆนะครับ ในวันต่อๆไปนะครับ วันน้องๆได้เรียน ได้พัฒนาได้ฝึกได้ฝนเรียบร้อยแล้วนะครับ เพชรที่เจียระไนเสร็จแล้วนะครับ มันจะสวยงามขึ้นรูปตามแบบเหล่าทหารต่างๆ แล้วมันจะสวยงามแบบไหนนะครับ สำหรับเหล่าทหารอุตุนะครับ ก็ต้องผ่านการเจียระไนนะครับ ขึ้นรูปให้เป็นเหล่าทหารอุตุ ซึ่งเมื่อก่อนนะครับ น้องๆอาจจะไม่ได้เรียนรู้นะครับ งานด้านอุตุมาทั้งหมดนะครับ เราก็จะได้เรียนรู้นะครับ ยังไงก็ต้องฝากไว้นะครับ เหล่าทหารอุตุ ไว้สำหรับการพิจารณานะครับ หรือการเลือกเหล่าในวันข้างหน้านะครับ เผื่อมีใครหรือบุคคลใดสนใจนะครับ เหล่าทหารอุตุนะครับ อุตุรวดเร็วถูกต้องทันเวลาฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ